สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิตตาภา ศรชัยปัญญา วันนี้นะคะจะมาอธิบายกลไกการทำงานของหัวใจค่ะ 1นะคะจะเป็นห้องของห้องหัวใจของ right atrium ค่ะ ซึ่งมีเส้นเลือดมาเปิดอยู่ทั้งหมดอยู่ 3 เส้นค่ะ เส้นที่ 1 นะคะ superior vena cava ค่ะ ก็คือรับเลือดดำจากส่วนบนของร่างกายค่ะ เช่น ศีรษะแล้วก็แขนทั้งสองข้างค่ะ 2 นะคะ inferior vena cava ค่ะ คือรับเลือดดำจากส่วนล่างของร่างกายค่ะ 3 coronary sinus นะคะ ก็คือรับเลือดดำจากการกลับรับเลือดดำค่ะ จากการเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ ซึ่งทั้ง 3 เส้นนะคะจะมาเปิดอยู่ที่ห้อง right atrium ค่ะ ซึ่งเนื่องจาก right atrium นะคะ ซึ่งเป็นเลือดดำจะไหลลงไปสู่ห้อง right ventricle ค่ะ โดยการผ่านลิ้นหัวใจค่ะ ที่ชื่อว่า tricuspid valve ค่ะ ซึ่งห้องหัวใจห้องล่างขวานะคะ จะรับเลือดจากห้อง right atrium ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะส่งไปที่ปอดโดยผ่าน pulmonary trunk ค่ะ แล้วก็ให้แขนงไปที่ปอดทั้งสองข้างค่ะ ซึ่งเราเรียกว่า pulmonary artery ค่ะ โดยที่โคนของ pulmonary trunk นะคะ ซึ่งมีลิ้นหัวใจค่ะ รูปร่างคล้ายพระจันทร์เสี้ยวอยู่ 3 อันค่ะ เรียกว่า pulmonary semilunar valve ค่ะ จากนั้นนะคะนำเลือดไปฟอกที่ปอดค่ะ เพื่อให้ได้เลือดที่มีออกซิเจนสูงค่ะ หัวใจห้อง left atrium นะคะ จะรับเลือดที่มีออกซิเจนสูงที่กลับมาจากปอดทาง pulmonary vein ค่ะ ซึ่งจะลงไปสู่ของ left ventricle ค่ะ โดยการผ่านลิ้นหัวใจที่ชื่อว่า bicuspid valve ค่ะ ซึ่ง left ventricle นะคะ จะส่งเลือดที่มีออกซิเจนสูงค่ะ ไปที่ ascending aorta ซึ่งจะนำไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายค่ะ ซึ่งโคนของ aorta นะคะ จะมี aorta semilunar valve ค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เลือดไหลย้อนกลับได้ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะจะมาอธิบายระบบทางเดินหายใจค่ะ ซึ่งอากาศนะคะก็จะผ่านลงมาทาง nose ค่ะ หรือว่าทางจมูกนะคะ ซึ่งจะผ่านลงไปที่ nasal cavity ค่ะ ซึ่งใน nasal cavity นะคะ มี nasal concha ค่ะ จากนั้นอากาศก็จะผ่านลงมาที่ pharynx ลงมาสู่ larynx ค่ะ ซึ่งใน larynx นะคะ มี cartilage อยู่ทั้งหมด 9 ชิ้น 6 ชื่อค่ะ ชิ้นที่ 1 นะคะจะเป็น epiglottis ชิ้นที่ 2 thyroid cartilage ชิ้นที่ 3 cricoid cartilage ชิ้นที่ 4 tracheal cartilage ชิ้นที่ 5 cuneiform cartilage และชิ้นที่ 6 นะคะ ชื่อว่า arytenoid cartilage ค่ะ ซึ่งในนี้นะคะก็จะมีเส้นสายแท้เส้นเสียงแท้กับเส้นเสียงเทียมค่ะ ชื่อว่า true vocal cord กับ false vocal cord ค่ะ จากนั้นนะคะลมก็จะผ่านลงมาที่ trachea ค่ะ ซึ่งใน trachea นะคะมี cartilage รูปตัว C ค่ะ ซึ่งในปอดจะแบ่งออกเป็น ด้านซ้ายกับด้านขวานะคะ ซึ่งด้านซ้ายจะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 lobe ค่ะ ซึ่งด้านขวานะคะจะมีอยู่ทั้งหมด 3 lobe ค่ะ ซึ่งจะมีร่องอยู่ 2 ร่องนะคะ ชื่อว่า horizontal fissure กับ oblique fissure ค่ะ ค่ะ ซึ่งในปอดนะคะก็จะมีbronchus กับ bronchiole ค่ะ ซึ่ง bronchus นะคะจะมี cartilage ค่ะ แต่ไม่เป็นรูปตัว C ค่ะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันอยู่ 3 ระดับค่ะ คือ primary bronchus secondary bronchus และ tertiary bronchus ค่ะ ซึ่งใน bronchiole นะคะจะไม่มี cartilage แต่จะมีกล้ามเนื้อเรียบค่ะ ซึ่ง bronchiole นะคะจะแบ่งออกด้วยกันอยู่ 2 part ด้วยกันค่ะ คือ collecting part กับ respiratory part ค่ะ ซึ่ง terminal bronchiole นะคะจะไม่มีถุงลมมาเปิดค่ะ respiratory bronchiole นะคะก็คือจะมีถุงลมมาเปิดค่ะ alveolar duct นะคะจะมีถุงลมมาเปิดเยอะแล้วก็จะมี notch ค่ะ alveolar sac นะคะจะไม่มี notch แต่มีถุงลมมาเปิดค่ะ alveolus นะคะจะเป็นถุงลมค่ะ ซึ่งนะคะและจะมี capillary ซึ่งจะมาชิดกับผนังหลอดลมค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สค่ะ ซึ่งตำแหน่งนี้นะคะก็จะเรียกว่า blood air barrier blood air barrier นะคะ ซึ่งจะมีอยู่ทั้งหมดอยู่5องค์ประกอบด้วยกันค่ะ 1 นะคะจะเป็น alveolar surfactant ค่ะ หรือสารเคลือบถุงลม 2 type 1 alveolar cell ค่ะ จะมีลักษณะเป็นเซลล์แบนๆค่ะ 3 นะคะ type 1 alveolar cell ค่ะ ซึ่งจะวางตัวอยู่บน basal lamina ค่ะ 4 นะคะ ซึ่งจะเป็นฐานให้กับ type 1 ค่ะ ซึ่งจะอยู่ชิดกับ capillary ต้องมีฐานเพื่อให้เซลล์นะคะวางตัวอยู่ค่ะ ชื่อว่า basal ซึ่งจะเป็น basal lamina ของ endothelial ค่ะ 5 นะคะ จะเป็นเซลล์ที่บุผนังหลอดเลือดค่ะ ชื่อว่า endothelial cell ค่ะ